สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับคุณเนยภูเก็ตอีกแล้วในกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยค่ะ
นำเสนอตอนวันนี้นะคะ ติดหนึบโดยไม่ใช้กาวค่ะคุณเนยแต่ว่าจะติดหนึบโดยไม่ใช้กาว แต่ทำไมมันไม่เห็นมีกาวเลยล่ะคะ
อ่า
มีแต่ลูกโป่งอะค่ะคุณเนย
ใช่แล้วค่ะ อุปกรณ์สำคัญในวันนี้ของเรานะคะ ก็คือลูกโป่งนั่นเองค่ะ
โอ้โห มีทั้งแบบสูบแล้วแล้วก็ยังไม่ได้สูบนะคะ และอุปกรณ์ที่สำคัญนะคะ ในการทำลูกโป่งวันนี้นะคะ ก็คือนี่ค่ะคุณเนยที่สูบลมค่ะ และอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ก็คือเส้นผมของเราค่ะคุณเนย
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมติดหนึบโดยไม่ต้องใช้กาวนะคะ มีเพียงลูกโป่งกับเส้นผมเราก็ทำการทดลองได้แล้วค่ะ
โอ้โห มันจะติดยังไงอะคะคุณเนย
งั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะ
งั้นอันดับที่หนึ่งนะคะ เราต้องสูบลูกโป่งกันค่ะ คุณเกดขอสูบก่อนนะคะ โอ้ย
ลูกใหญ่แล้วค่ะ
มันจะแตกไหมคะ ใหญ่พอยังคะคุณเนย
พอแล้วนะคะ
อ๋อพอแล้วนะคะ
จากนั้นเราก็มัดลูกโป่งให้แน่นค่ะกันลมที่อยู่ข้างในออกค่ะ
โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่ได้แล้วค่ะคุณเนยแล้วทำไงต่อคะ
จากนั้นนะคะเราก็จะนำลูกโป่งเนี่ยไปถูที่เส้นผมของเพื่อนนั่นเองค่ะสลับกันทำสองคนนะคะ
โอ้โห
เดี๋ยวคุณเนยจะถูคุกเกตก่อนดีไหมคะ
ดีเลยค่ะคุณเนย
ถูไปเรื่อยๆนะคะ และเด็กๆสังเกตว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ
โอ้ยคุณเนยเฮ้ยคุณเกดเห็นแล้วค่ะโอ้ยมันยืดติดไปเลยค่ะ เอ๊ะมันติดได้ยังไงอะคะคุณเนย
มันเกิดจากไฟฟ้าสถิตที่เกิดจากความร้อนระหว่างตอนที่เราถูลูกโป่งนั่นเองค่ะ ลองดูอีกรอบนึงนะคะ
อ๋อ คุณเนยคะแต่ครูเกดว่าเด็กๆยังไม่เห็นเราขอภาพชัดกว่านี้ได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวลองให้ครูเกตสลับมาถูที่ผมคุณเนยบ้างนะคะ
ได้ โอ้โหคุณเนยทำการถูตัวเองมาแล้วค่ะเด็กๆโอ้โห ดูผมคุณเนยสิคะติดลูกโป่งเต็มไปหมดเลยค่ะโอ้โห สุดยอดมากๆเลยค่ะคุณเนย
เด็กๆก็อย่าลืมทำกันด้วยนะคะ วิธีการทดลองง่ายๆแบบนี้มีเพียงเส้นผมของเราแล้วก็ลูกโป่งก็ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ และก่อนจบคลิปนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งรูปภาพแล้วก็วิดีโอมาฝากคุณเนยคุณเกดด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย